เฮ้เพื่อนๆ มีเรื่องสนุกๆ จากเพจอาเซียนมองไทยมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆ ต้องลองฟังดูนะ เพราะเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเขมรนี้มีหลายจุดที่น่าสนใจและน่าขำปนกันไปหมดเลย เรื่องที่น่าขำสุดๆ เลยเพื่อนๆ คือการเคลมประวัติศาสตร์ของเขมรที่ดูจะย้อนแย้งกันเองไปหมดเลยค่ะ พวกเขาบอกว่ากษัตริย์ทุกพระองค์สืบเชื้อสายมาจากขอมวรมัน และยังโยงไปถึงพระเจ้าเกาทินยะชัยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ฟูนันในอดีต ซึ่งคนนี้ถือเป็นต้นราชวงศ์จากจันทรวงศ์หรือตระกูลที่นับถือพระจันทร์นั่นเอง แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้สนุกขึ้นไปอีก คือการอ้างอิงถึงพระนางโสมา ซึ่งตามตำนานแล้วพระนางเป็นคนพื้นเมืองที่แต่งงานกับพราหมณ์เกาทินยะที่เดินทางมาจากอินเดีย แล้วก่อตั้งอาณาจักรฟูนันขึ้นมา ซึ่งทำให้เขมรในปัจจุบันมักจะอ้างว่าพวกเขามีต้นกำเนิดมาจากเชื้อสายที่ยิ่งใหญ่ของทั้งพราหมณ์และชาวพื้นเมืองด้วย แต่ แต่ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิเพื่อนๆ เพราะราชวงศ์ที่สร้างนครวัดนครธมอันยิ่งใหญ่อย่างมหิธรปุระเนี่ย ตามจารึกพนมรุ้งบอกชัดเจนเลยว่า สืบเชื้อสายมาจากพระอาทิตย์ต่างหาก ซึ่งก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่หกที่ลงมาจากอีสานใต้ของไทยเรานี่แหละค่ะ จารึกยังบอกอย่างชัดเจนว่า บรรพบุรุษของพระองค์สืบลงมาจากพระอาทิตย์และพระลักษมี นี่ไงเพื่อนๆ คือต้นตอของราชวงศ์นี้มาจากตระกูลพระอาทิตย์ ไม่ใช่พระจันทร์แบบที่เคลมไว้ตอนแรก ทำให้เกิดความย้อนแย้งที่เห็นได้ชัดเจนในคำกล่าวอ้างของพวกเขา เรื่องนี้เลยย้อนแย้งสุดๆไปเลยเพื่อนๆ ตกลงจะให้ขอมเป็นราชวงศ์เดียวกันทั้งตระกูลเลยเหรอ เพราะถ้าดูตามลำดับการปกครองแล้ว ฟูนัน เจนละ พระนครตอนต้นมาจากตระกูลพระจันทร์ แต่ราชวงศ์มหิธรปุระกลับมาจากตระกูลพระอาทิตย์ที่เข้ามามีอำนาจในช่วงหลัง แถมยังมีเรื่องของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งที่สร้างปราสาทบาปบวน และคำสาปปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นอีกราชวงศ์หนึ่งที่เข้ามาโค่นล้มผู้ปกครองเดิม และไหนจะเรื่องของพระเจ้าแตงหวานตระซอกประแอมอีกด้วย ที่เขมรก็เคลมว่าเป็นเครือญาติกับราชวงศ์มหิธรปุระ แต่กลับไม่ใช้พระนามวรมันเหมือนกษัตริย์องค์อื่นในราชวงศ์เดียวกัน เรื่องทั้งหมดนี้ทำให้เกิดความสับสนไปหมดว่า สรุปแล้วราชวงศ์ขอมมาจากไหนกันแน่ และใครคือผู้ปกครองที่แท้จริง แล้วนักวิชาการเขมรบางคนก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะ พวกเขาบอกว่ากษัตริย์กัมพูชาองค์ปัจจุบัน คือรัชกาลที่ร้อยกว่าๆไปเลยสิครับ น่าจะประมาณรัชกาลที่ร้อยสิบสอง แต่ถ้าจะนับจำนวนกษัตริย์ให้เยอะขนาดนั้น ก็ต้องยอมรับด้วยนะ ว่ามีกษัตริย์ที่อยุธยาส่งไปปกครองนครธมด้วยนะเพื่อนๆ อย่างพระนครอินทร์หรือพระอินทราชา ซึ่งเป็นพระโอรสของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา ที่ถือเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้ปกครองกัมพูชาด้วยนะ และที่เด็ดกว่านั้นคือในพงศาวดารเขมรเองนี่แหละค่ะ มีการบันทึกไว้เลยนะนะว่า พระบาศาสตร์ พระบาอาจ พระกดุมบงพิศรี ทั้งสามองค์นี้ก็เป็นพระโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ส่งไปปกครองเมืองพระนครธม หลังจากที่อยุธยารบชนะทำให้กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นี้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์กัมพูชาด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ แถมเจ้าสามพระยายังเคยยกทัพไปตีเมืองพระนครธมด้วยพระองค์เองอีกครั้ง หลังจากที่ราชวงศ์อู่ทองสิ้นอำนาจ แล้วได้กวาดต้อนคนมาจำนวนมาก รวมถึงทรัพย์สินมีค่าต่างๆ กลับมายังกรุงศรีอยุธยาด้วยทำให้เมืองพระนครธมในยุคนั้นสูญเสียความยิ่งใหญ่ไปอย่างมากเลยทีเดียว แล้วเรื่องเชลยที่เจ้าสามพระยากวาดต้อนกลับกรุงศรีอยุธยาก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเขมรเนี่ยเขาบอกว่าอยุธยาเอาคนของพวกเขาไป แต่ถ้ามองในมุมการปกครองแล้ว เจ้าสามพระยาจะเอาคนมา ก็ต้องเป็นคนที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ หรือปกครองได้ใช่ไหม คงไม่เอาคนไร้ฝีมือหรือคนป่ามาแน่ คงต้องเป็นคนที่มีฝีมือช่าง หรือเป็นเครือญาติเดิมในดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว ถึงจะเอามาได้ และการกวาดต้อนคนเหล่านี้ น่าจะเป็นการนำเอาแรงงานและผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ มาช่วยสร้างความเจริญให้แก่กรุงศรีอยุธยา มากกว่าที่จะเป็นแค่การเอาเชลยมาอย่างเดียว สรุปแล้วคือเรื่องนี้ทั้งขำ ทั้งน่าคิด แล้วก็สนุกสุดๆไปเลยเนาะ ถ้าเขมรเขาเขียนตำราของเขาเอง เขาก็ต้องยอมรับทั้งหมดด้วยนะนะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างอะน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โห เพื่อนๆ พอได้เห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตแล้วทำให้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของเขมรยิ่งดูสนุกและน่าสนใจขึ้นไปใหญ่เลยค่ะ เหมือนกับว่าเรื่องที่เล่าไปตอนแรกเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ความคิดเห็นของชาวเน็ตนี่แหละ ที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้อย่างชัดเจนและหลากหลายมุมมองเลยค่ะ จากที่ชาวเน็ตหลายคนพูดถึงการที่เขมรยังคงใช้ราชวงศ์โนรดม ศรีสุวัตถิในปัจจุบัน แต่กลับพยายามโยงตัวเองไปหาราชวงศ์วรมัน ที่เป็นคนละสายสกุลกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันตลกดีนะคะ เหมือนกับว่าพวกเขาอยากจะหยิบเอาส่วนที่ดูดีของประวัติศาสตร์มาเป็นของตัวเอง โดยไม่สนเลยว่ามันจะขัดแย้งกับความเป็นจริงแค่ไหน ยิ่งมีคนพูดถึงแตงหวานหรือตระสอกประแอม ว่าเป็นต้นราชวงศ์ที่แท้จริงของพวกเขา ซึ่งตามประวัติศาสตร์ก็คือ หัวหน้าทาสที่ก่อกบฏขึ้นมาตั้งตนเป็นใหญ่ ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าทำไมพวกเขาถึงพยายามปฏิเสธเรื่องนี้ และพยายามเคลมว่าตนสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่และดูดีกว่า ทั้งๆที่ในพงศาวดารของตัวเองก็บันทึกไว้ชัดเจน แล้วไหนจะเรื่องนิทาน พระโคพระแก้วที่มีคนกล่าวถึงอีก มันเหมือนกับการสร้างตำนานขึ้นมาเพื่อเป็นรากเหง้าของชาติ แต่กลับเลือกที่จะเมินเฉยต่อหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่มากมายในจารึกต่างๆ ที่นักวิชาการไทยเราเองยังเข้าไปศึกษาอย่างจริงจังมากกว่าพวกเขาเสียอีก มันน่าขำปนน่าเสียดายนะคะ ที่พวกเขาเลือกที่จะสร้างเรื่องราวจากจินตนาการ แทนที่จะเรียนรู้จากหลักฐานที่จับต้องได้จริง เพื่อนๆ คะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่ามันมีกำแพงมหัศจรรย์ นี่โดนใจฉันมากๆเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่ปิดกั้นและไม่เปิดรับความจริงของชาวกัมพูชาหลายคน พวกเขาถูกปลูกฝังความเชื่อผิดๆมาตั้งแต่เด็กว่าขอมเท่ากับเขมร และไทยขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพวกเขาทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นความจริงได้เลย ไม่ว่าเราจะเอาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือจารึกโบราณมาให้ดูมากแค่ไหน พวกเขาก็ยังเชื่อว่ามันเป็นของปลอม หรือไม่ก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาเชื่อคือความจริงเพียงอย่างเดียว ฉันคิดว่าความรู้สึกแบบนี้มันน่าจะมาจากปมด้อยที่ฝังรากลึกในจิตใจของพวกเขาค่ะ การที่ประเทศเคยยิ่งใหญ่ในอดีต แต่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของทั้งไทยและฝรั่งเศสเป็นเวลานานทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย และต้องการหาอะไรมายึดเหนี่ยว เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง การเคลมประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และอลังการในอดีต จึงเป็นเหมือนยาหอมที่ช่วยปลอบใจพวกเขาได้ดีที่สุด แม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นก็ตาม สุดท้ายนี้ฉันรู้สึกภูมิใจมากๆเลย ที่ได้อ่านคอมเมนต์ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของประวัติศาสตร์ไทยค่ะ อย่างที่หลายคนบอกว่า ไทยมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองก่อนตีนครวัด และการที่กษัตริย์ของอยุธยา อย่างสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง และสมเด็จเจ้าสามพระยา สามารถยกทัพไปตีเมืองพระนครธมจนได้รับความชัยชนะ และส่งโอรสไปปกครองได้ถึงหลายรัชกาลทำให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจของอาณาจักรอยุธยาในยุคนั้นได้อย่างชัดเจน การที่ไทยเราเข้าไปศึกษาจารึกต่างๆ อย่างจริงจัง และมีการจัดทำข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่า เราไม่ได้มีดีแค่การรบ แต่เรายังเป็นชาติที่มีอารยธรรม และมีองค์ความรู้ที่แข็งแกร่งอีกด้วย ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วละค่ะ ที่เราจะเลิกสนใจในสิ่งที่พวกเขาเคลมแบบไร้หลักฐาน และหันมาภูมิใจในประวัติศาสตร์ และรากเหง้าที่แท้จริงของเราเองดีกว่าค่ะ